เจอโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดยืนยันในระหว่างการประชุมประจำปีของธนาคารกลางยุโรปซึ่งจัดขึ้นที่โปรตุเกสครับว่าธนาคารกลางสหรัฐมีความมุ่งมั่นในการสกัดเงินเฟ้อแม้ว่าการใช้นโยบายคุมเข้มทางการเงินจะส่งผลให้การขยายตัวทางเศรษฐกิจชะลอตัวแต่มั่นใจครับว่าจะไม่สร้างความเสี่ยงที่รุนแรง โดยธนาคารกลางสหรัฐมีความมุ่งมั่นที่จะใช้เครื่องมือทั้งหมดที่มีอยู่เพื่อทำให้เงินเฟ้อปรับตัวลดลงซึ่งการทำดังกล่าวเนี่ยนะครับอาจจะส่งผลให้การขยายตัวทางเศรษฐกิจลดลงด้วยเช่นกัน แต่มองว่าไม่ใช่ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจโดยความผิดพลาดที่น่ากังวลมากกว่าก็คือความล้มเหลวในการรักษาเสถียรภาพทางด้านราคาครับ ประธานธนาคารกลางสหรัฐกล่าวเพิ่มเติมในระยะสั้นว่าธนาคารกลางสหรัฐได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลายครั้งครับเพื่อสกัดราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นรวดเร็วและต้องให้ความสำคัญกับการคาดการณ์ภาวะเงินเฟ้อในระยะยาวเพื่อไม่ให้การคาดการณ์ดังกล่าวมีผลในทางจิตวิทยาต่อผู้บริโภคจนกลายเป็นปัจจัยทำให้เงินเฟ้อดีดตัวขึ้น โดยผลสำรวจของมหาวิทยาลัยมิชิแกนพบว่าผู้บริโภคคาดว่าเงินเฟ้อจะพุ่งแตะร้อยละ ห้าจุดสาม ในช่วงหนึ่งปีข้างหน้าโดยสูงกว่าระดับร้อยละ สี่จุดสอง จากการสำรวจในช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ส่วนในช่วง ห้า ปีข้างหน้าผู้บริโภคคาดว่าเงินเฟ้อจะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดหนึ่ง สูงกว่าระดับร้อยละ สองจุดแปด เมื่อไปเทียบกับการสำรวจในช่วงเดียวกันของปีที่แล้วครับ ก่อนหน้านี้